ตรงนี้ก็คือจะให้ดูตรงทางเข้าออกส่วนบุคคลครับ กับทางเท้าสาธารณะ แล้วก็การปูกระเบื้องนำทางของผู้พิการ คือหลักคิดของทางเท้าสาธารณะเนี่ยเขาถือว่า เป็นสิทธิสาธารณะ ก็คือคนสาธารณะหรือคนที่เดินอยู่บนทางเท้าสาธารณะเนี่ยมีสิทธิดีกว่า สิทธิของส่วนบุคคล คือส่วนบุคคลเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ใช้สอยแล้วก็ผ่านทางเท้าเข้ามาสู่ผิวจราจรได้ แต่ว่าเมื่อเทียบสิทธิ์กันแล้วสิทธิ์ของ คนเดินเท้าสาธารณะเนี่ยต้องถือว่าดีกว่า คราวนี้เวลาสิทธิ์สองอย่างเนี่ยมันตัดผ่านกัน การออกแบบเนี่ยถ้าเป็นสากลเขาก็ต้องถือเอาว่าสิทธิ์ของสาธารณะเนี่ยดีกว่า เพราะฉะนั้นทางเท้าเนี่ยควรจะที่จะยกระดับ ให้เท่ากับทางเข้าออก พื้นผิวควรปูเหมือนกัน เวลาที่เราไปปูกระเบื้องนำทางสำหรับผู้พิการเนี่ยบนทางเท้านะครับ ถ้าเราต้องการจะปูตามมาตรฐานญี่ปุ่นเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นแนวทางต่อเนื่องไปเลย ไม่มีการเตือนอะไรบนทางเข้าออก คือส่วนใหญ่แล้วเรามักจะเจอลักษณะของกระเบื้องผู้พิการที่ผ่านทางส่วนบุคคลแบบนี้ครับ ก็คือมีการปูกระเบื้อง แบบปุ่มเตือนเนี่ยขวางหน้าทางเข้าออกบ้านทางเข้าออกอาคาร เพื่อเตือนให้ผู้พิการเนี่ย เขาระวัง แต่ว่ามัน มันเหมือนเป็นการจำกัดสิทธิ์ของสาธารณะว่า ความเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลเนี่ยมี มีสิทธิ์เหนือกว่าสิทธิสาธารณะ คือมันดีในเรื่องการเตือน แต่ว่า มัน ไม่ดีในเรื่อง การลำดับสิทธิ์ไม่เท่ากัน คือเรียกว่าลดทอนสิทธิ์ของสาธารณะลงให้ด้อยกว่าสิทธิ์ส่วนบุคคล คือเรามักจะไปเจอ ทางลักษณะแบบนี้ก็คือ ที่อินโดนีเซีย ส่วนที่มาเลเซียเนี่ยไม่ค่อยเจอ มาเลเซียเนี่ยจะเจอ เขาปูกระเบื้องเนี่ยลอกแบบสิงคโปร์ไป นี้สิงคโปร์เนี่ยเขาล้อมาตรฐานอังกฤษมา เพราะฉะนั้นหลักหลักคิดเขาเนี่ยเขาถือเอาว่าทางเข้าออกส่วนบุคคลเนี่ยด้อยสิทธิ์กว่าทางสาธารณะ เขาก็จะต้องปูกระเบื้องนำทางเนี่ยต่อเนื่องไป คืออันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญครับ คือถ้าเราไม่เข้าใจในเรื่องสิทธิ์แบบนี้ เราไม่มีทางที่จะปูกระเบื้องนำทางเนี่ยแบบ มาตรฐานญี่ปุ่นได้